สวัสดีครับ คลิปนี้พูดถึงเรื่องของการ เพิ่มพลังต่อสู้นะครับ แล้วก็การฟาร์ม อันดับแรกเนี่ยนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของโบนัสตรงนี้นะครับ มันจะได้โบนัสตรงนี้จากไอตัวรองนะครับ เดี๋ยวให้ไปดู อี พี ที่สองนะ เกี่ยวกับการทำตัวรองเนี่ยนะครับผม แล้วก็มันจะมีโบนัสตรงนี้นะครับ แต่ผมจะยังไม่อัพนะ เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันก่อนดีกว่าเนาะ อันดับแรกเนี่ยนะครับอาวุธเนี่ย ผมจะใช้เก็บเกี่ยวนะครับผม เป็นเก็บเกี่ยวนะครับ เพราะว่า มันจะเพิ่มกายภาพและเวทนะครับ การโจมตีกายภาพและเวทนี่นะ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มแรกมามันจะเป็นศูนย์ตรงนี้นะ มันจะเป็นศูนย์เราเนี่ยจะต้องไปเก็บ stack จากมอนนะครับผม คือค่ามอนหนึ่งตัวเนี่ย ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เก็บให้ครบหนึ่งร้อยสามสิบนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของการปลุกพลังนะครับ เรื่องของการโซนะครับ พวกเกราะพวก ชุดอะไรพวกนี้นะผมจะใช้เป็นโกลิตนะครับ เพราะว่า ทุกๆสามสิบวิเนี่ย เราจะจ่ายเงิน สองหมื่น สองหมื่น เหรียญตรงนี้นะ เพื่อเพิ่มพลังโจมตีกายภาพและก็เวท หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันเพิ่มเป็นชิ้น โกลิตสี่ชิ้นก็ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เซตโกลิตเนี่ยนะครับ ผมจะใช้เป็น เซตอาคมนะ อาคมเนี่ย เพิ่ม damage skill เนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อชิ้นนะครับผม ก็เป็น สี่สิบแปด แล้วก็ สร้อยเครื่องประดับ ต่างหูอะไรพวกนี้ผมจะใช้เป็นแม่มด เพราะว่ามันมีเมิน debuff เมิน debuff คืออะไรก็คือ ป้องกันสถานะนะครับ เช่น stun ตีช้าเดินช้าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะใช้เป็นในเซตของความมืดนะครับ เพราะว่า มันเพิ่ม damage แก่ monster ระดับสูง แล้วก็บอสด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อชิ้นนะครับผม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้ว ก็อ๋อลืมพูดไปเกี่ยวกับการเสริม option นะครับ ที่ผมมีหกบรรทัดเนี่ย คือผมใช้ ไอหินวาลาเนี่ยมามาอัปเกรดกิจกรรมเศษเสี้ยวตรงนี้นะ นี่นะครับ สี่สิบ ชิ้นนี่นะ สี่สิบ เศษเนี่ย มันหาแล้วมันหามาจากไหนนะครับ ก็กดที่เครื่องหมายคำถามตรงนี้นะครับ มีบอกมาเลย ที่ shop ตรงนี้นะ เติมครับ <laughs> ตรงนี้นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ เป็นสารสกัด นะครับ สารสกัดมันก็คือคล้ายๆอาวุธทั่วไปเลยหา status อะไรเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับ หินธาตุครับผม ผมใช้หินธาตุเวทขาวเนี่ย เพราะว่าผมเอาไปตีบอสมืด นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วต่อไปครับทำไมบางคนถึง เลเวลเนี่ยมันตันที่สามสิบนะครับมันเป็น skill นะ skill ของคลาสสี่นะครับ skill เสริม นี่นะครับวันที่หน้า skill นะแล้วก็กดที่ลูกบอลสีฟ้าตรงนี้เห็นไหม นี่นะ โอเคแล้วมันจะอยู่ใน skill ที่ห้าครับ เพิ่มพูนไม่สิ้นสุด อัพได้ถึงสี่สิบเลเวล ตอนนี้ผมอัพไปที่ยี่สิบเลเวล จากที่มันตันสามสิบก็เพิ่มมาอีกยี่สิบเป็นห้าสิบแต่คุณจะต้องไปเก็บเลเวลเองนะเหมือนหนึ่งมาสามสิบอะแต่มันแค่ปลดล็อกจากสามสิบเป็นห้าสิบแค่นั้นเองนะ ต่อไปนะครับการตีบวกอาวุธนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ skin ช่างตีเหล็กนะ เป็น skin แบบนี้นะครับเป็น skin ในระดับ S มันจะมี skin พิเศษตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็มาอ่านได้นะ เมื่อเสริมพลังล้มเหลวมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้การเสริมพลังเนี่ยไม่ลดลงและเมื่อสำเร็จมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะทำให้เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างเช่นว่าอาวุธเรา ยี่สิบแปด เรากดตีปุ๊บมันติดเป็น ยี่สิบเก้า ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีโอกาสอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่จะเพิ่มให้เป็น สามสิบ เหมือนบวกมาสองอ่ะเออถ้าตีติดก็บวกไปสองนะ นั่นแหละ ต่อไปครับเป็นเรื่องของหินโซนะ หินโซเนี่ย drop จาก monster ทั่วไปเลยนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยเก็บหินโซมาได้แล้วเนี่ยเราควรที่จะเอาไปอัพทุ่ง monster ก่อนให้มันเป็น เลเวลสองร้อย ให้หมดก่อนนะครับเลเวลมอนอ่ะ ไม่ใช่เลเวลรวมตรงนี้นะเลเวลมอนตรงนี้นะ ให้มันเป็นสองร้อยทุกตัวก่อนนะครับผม เพื่อเพิ่มโอกาส drop ตรงนี้นะครับผมปลดล็อกโอกาส drop นะครับ แล้วก็หลังจากที่อัพเป็น สองพัน หมดแล้วเนี่ย ก็ค่อยไปอัพหินโซต่อ โอเค แล้วก็ ต่อไป ต่อไปครับ สมุดสะสม monster ครับผม เราเนี่ยจะต้อง ไปตี monster พวกเนี้ยไอเนี้ยให้ครบ ให้ครบ หนึ่งพัน ตัวเนี่ยมันจะมีให้ปลดล็อกตรงเนี้ยเออ หนึ่งพัน ตัวเนี่ย แล้วก็เก็บ ของของมันเนี่ย ที่ drop จากไอตัวเนี้ย อืมก็ทำให้ทุกตัวนะครับมันจะเพิ่มพลังเห็นไหมค่าสถานะต่อสู้หลักเนี่ยบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งทุกตัวเลยนะครับทุกเมืองเลยต่อไปครับเป็นเรื่องของอ่า skin ตัวละครนะครับ skin ตัวละครเนี่ยมันจะมีระดับ C ระดับ B ระดับ A ระดับ S ระดับ R ระดับระดับ เอส อาร์ ก็จะเพิ่มสถานะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะครับผมแล้วก็มี skin พิเศษขึ้นมาด้วยนะ ส่วน skin เนี้ยเติมนะครับผมซื้อแพ็คมาจริงๆคือ ไอ้ที่ดี มันควรจะเป็น skin กล้วยนะครับ เพิ่มสถานะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ผมได้ skin นี้ก็ซวยไปนะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึง หลังจากที่ใช้เนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่ามันไม่ถูกใจเรา ค่าสถานะไอ้ตัวเนี้ย แต่ว่ารูปลักษณ์เป็นตัวนี้ได้นะครับ เราจะกดตรงนี้นะครับ นี่จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ skin นี้เท่านั้น ค่าสถานะจากตัวนี้ แต่รูปลักษณ์จะเป็นตัวนี้นะครับไปดูในเมือง โอเค นะครับ ต่อไปครับ เป็นในส่วนของ อ่าสัตว์เลี้ยงนะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด แปดสิบสาม ตัว มาดูสถานะกันครับ ค่าสถานะโบนัสครอบครองเนี่ยคืออะไรนะ ก็คือไอ้ทุกตัว แปดสิบสาม ตัวเนี่ยมันจะมีสถานะครอบครองเนี่ยคือมันจะเพิ่มให้เลย แม้เราจะไม่ได้เอามาเดินด้วย มันก็จะเพิ่มติดตัวให้เลย แต่ถ้าเราเอามาเดิน มันจะได้ status ตรงนี้ด้วย เนี้ยแค่เรามี แล้วก็หา status นะครับ ที่เราต้องการ โจมตีเวท โจมตีกายภาพอะไรพวกนี้จะไม่มี เก็บเวลยังไง ก็ใช้มันอย่างเงี้ย เนี่ย เอามันไปเดินด้วย เอาไปเก็บเลเวลด้วย มันเดินตามเรา มันก็ได้เปอร์เซ็นต์ด้วย แค่นี้เองครับ แล้วก็มันจะมีจัตุรัสสัตว์เลี้ยงตรงนี้นะครับ จะเข้าได้วันละสามครั้งนะ แต่ต้องดูวิดีโอนะ เข้าได้วันละสามครั้งสำหรับคนที่ไม่ได้เติมนะ โอเค มันก็จะเพิ่มเลเวลให้กับ monster ทุกๆตัวที่คุณมี มันก็จะสุ่ม สุ่มเกิดนะครับ มีทุกตัวเลย เหมือน map ปกติเลยนะครับ แต่สุ่ม สุ่มเกิดเนี่ย คือจะสุ่มจากที่เรามีนี่เท่านั้นนะครับ อย่างถ้าเรา ถ้าเราไม่มีไอ้สองตัวนี้นะครับ ใน map นั้นนะมันก็จะไม่มีไอ้สองตัวนี้ เราจะมาหาจับใน map นี้ไม่ได้นะครับ ต้องไปจับใน map ปกติก่อนนะ map เนี้ยคือเอาไว้เก็บเลเวลของสัตว์แค่นั้นเลยนะ มีตัวไหนก็จะเจอตัวนั้น แล้วก็มีมาแนะนำอีกนิดนึงนะครับ ก็คือการเพิ่มเลเวลของสัตว์เลี้ยงพวกนี้ แนะนำว่าให้เก็บตัวละร้อยห้าสิบนี้ไปก่อน เพราะว่าเวลหลังๆอ่ะยาก จะให้มันเต็มเลยเนี่ย มันยาก มันก็เหมือนเลเวลของเราอ่ะ ดูดิ เราก็เก็บช่วงเวลง่ายๆเนี่ย ให้แต่ให้มันเพิ่มทุกตัวนะครับ ต่อไปครับ เปลี่ยนเหรียญนะครับผม เปลี่ยนเหรียญเนี่ย สองเหรียญเนี่ยหาจากที่ไหน ร้าน trade ครับผม ร้าน trade ทั้งสองเลย บวกค่าสถานะต่อสู้หลัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้จะไม่ได้ใส่ โอเค เราจะไปโปะในส่วนที่มันขาดไปนะ critical สองจุดสอง แล้วก็เมิน เจ็ดจุดห้า นะครับ critical สองจุดสอง แล้วก็เมิน เจ็ดจุดห้า critical สองจุดสอง เมิน เจ็ดจุดห้าโอเค ที่เหลือก็ไปลง crit damage แล้วกัน นี่นะครับ ให้มันตันนะครับ ชิแล้วก็เมินให้ตัน ที่เหลือก็แล้วแต่ว่าจะสะดวกอัพอะไร นะครับ ต่อไปครับมาพูดถึงเรื่องของการฟาร์ม ผมจะเน้นไปที่หอคอยทลายขีดจำกัด แต่ถ้าจะเก็บเลเวลผมจะไปที่ dungeon ต่อไปครับเป็นโทเค็นนะ ต่อไปเป็นโทเค็นนะ นี่นะครับโทเค็นบอส drop จากบอสทั้งห้าตัวเลย แต่ละตัวเนี่ยจะบวกไม่เท่ากันนะ ถ้าเป็นบอสสลามเขียวก็จะบวก ศูนย์จุดห้า นะครับ หรือว่าลบ ศูนย์จุดห้า เหมือนกัน ลงมาก็ สี่ สาม สอง หนึ่ง หลังจากที่กดใช้ไปแล้วเนี่ย มันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันสูงสุดที่เท่าไหร่ แต่ว่า ได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เนี่ย ผมว่าเยอะละ ไม่ใช่มันเยอะดิ เพราะว่าเราบวกต่อไม่ไหวละ มันยากมาก นะครับ ถ้าติดก็คือเพิ่มนะครับ ก็ดีไป ถ้ามันไม่ติดก็ลดลดลดไปเรื่อย ผมไม่เคยกดเกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เลย แล้วก็ อ่า มันหาได้จากล่าบอสตรงนี้นะครับ มันจะได้นี่มานะครับ โทเค็น ยิ่งเลเวลสูงเนี่ย มันก็ drop จำนวนเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีโอกาส drop ไอ้นี่เหมือนกันนะ ไอ้ที่เอาไว้รีของสัตว์เลี้ยงอะคัมภีร์เนี่ย เอาไว้รีตัดสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็มอนทั่วไปเนี่ยมันก็เพิ่มปกตินั่นแหละ แต่ไอตัวที่เป็นบอสค่าครอบครองอะมันจะเพิ่มเยอะ ต่อไปครับก็จะเป็นการฟาร์ม dungeon ไว้หาเลเวลเลย แล้วก็หอคอยทลายขีดจำกัดนะครับ เอาไว้หาวัตถุดิบ craft ของ ต่อไปหอคอยเดียซิอุสครับผม มันจะเป็นหอคอยที่ได้รางวัลเหรียญเดียซิอุสเนี่ย เพื่อนๆหลายคนเนี่ยมักจะมาโพสต์ในกลุ่มนะครับว่าทำไมถึงตีมอนเนี่ยเข้าทีละหนึ่ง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 เพื่อนๆต้องดูเงื่อนไขตรงนี้ครับ debuff ตัดกำลังหักล้างการโจมตีทั้งหมดของนักดาบ ก็คือตัวละครของคุณทั้งหมดที่เป็นนักดาบจะตีไม่เข้าเลย ต้องใช้ธนูหรือว่านักเวทมาตีตรงนี้นะถ้ามันเป็นหักล้างการโจมตีทั้งหมดของนักเวทนะครับ นักเวทก็จะตีไม่เข้าเลย ก็จะมีธนูกับนักดาบนะครับที่ตีเข้าแค่นั้น ก็อย่างที่บอกไว้ว่าให้ปั้นอาชีพแต่ละสายไปเลยหกตัวอย่างละสองตัวไปเลยนะครับ เพื่อมาลงหอคอยตรงนี้นะ แล้วเวทป๊อปที่มันจะเด้งมาตรงเนี้ย ถ้ามันเด้งขึ้นมาเนี่ยก็พยายามทำเพราะว่ามันได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเจอไอ้ quest ที่ให้ดูโฆษณา นะครับ แนะนำว่า ให้ดูโฆษณาที่เป็น diamond ตรงนี้นะครับ ดูโฆษณาจะได้ยี่สิบเพชร หรือว่ามันจะไม่มี quest มา นี่ก็แนะนำว่าให้ดูนะครับ ให้ครบสิบรอบต่อวันเนี่ย เราจะได้มาละสองร้อยเพชร แล้วเราก็นำเพชรเนี่ย ไปสุ่ม skin นะครับ สุ่ม skin ตรงนี้ เก็บไว้หลอมทำ skin แล้วก็ในเรื่องของโฆษณาเหมือนกันนะครับผม ที่มันจะให้ดูสองรอบใช่ไหม เราจะไปดูเพชรหนึ่งครั้ง แล้วก็มาขยายคลังเนี่ยอีกหนึ่งครั้งนะครับ ในการดูโฆษณา ก็จบไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการเพิ่มพลังต่อสู้แล้วก็การฟาร์มนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะมึนๆหน่อยนะ มันเยอะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนนะครับ ให้คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ